สั่งบ่ได้วุ้นเส้น
โอ้ย ไปสั่งเขาเถอะ เพิ่นเฮ็ดหยังไว้ คือสั่งเพิ่น
เขามันยิงพวกทหารไทยเฮาก่อนเด้ เมื่อวานนี้ โอ้ย เสียทหารไทยว่าซั่น โต้ตอบเขาจักเทื่อนั้น มีแต่เขาเฮ็ดเจ้าของ
โอ้โห ผักบุ้งผู้ใดน้อย
จ้า ผักบุ้งจอย
ของใครนะ
ของยายจอยค่ะ
ของยายจอย อ๋อ มีคนสั่งแล้ว
ค่ะ
ผมซื้อบ่ได้แม่นบ่นี่
ได้อยู่ค่ะ
เอาได้ <laughs> เอาคือไปส่งนี่อีกบ่ เอายายมาจังได๋ เคยเห็นหน้าผมอยู่บ่ คือฮู้ว่าผมเป็นเสี่ย
เคยมาเล่นนำยายนี่ประจำ
อ๋อ มาเล่นนำแม่บ้านผม
ค่ะ
อ๋อ ได้เห็นหน้าผมครั้งแรกหรือหลายเทื่อแล้ว
เห็นหลายเทื่อแล้ว
เอา ผมคือบ่เห็น
แต่ว่าเสี่ยสิบ่ฮู้จักยายจอย
บ่
จ้า
เมื่อนี้ผมเห็นนั่งเลย ผมเห็นผักบุ้ง ผมเลยมาถาม บักหอยก็มี
ค่ะ
ขายจักบาทยาย
บักหอยนี่ถุงละ 20 บาทค่ะ
ขออนุญาต ขออนุญาตครับ ถุงละ 20 บาท หอยหยังเหรอเอิ้น
หอยเชอรี่ค่ะ
หอยเชอรี่ เอาไปกินกับอะไรได้
ก้อยก็ได้นะคะ เฮา
ไปโป้ได้ปะ
โป้
ฮะ
ไปโป้ที่
เออ
ก็บ่รู้คือกันเด้อ
เอาไปได้ก้อยบ่
เออ จ้า จ้า
<laughs> 5 บาท 10 บาทอีกแล้วกู <laughs> อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมซื้อให้พนักงานผมกิน ทำอะไรทำกินพรุ่งนี้ไหม อ่ะ ผักบุ้ง เอาแล้วไปส่งเขาแล้วบัดนี้ ไปส่งเขาแล้วมีไอ้ส่งบ่คันผมเหมาเหรอ จะมีของไปส่งเขาอยู่บ่
เอ้า เสี่ยเอาเบิดอยู่ซั่นบ่
เอาเบิดแล้ว ฮะ
ตั้ง 20 มัดนี่เบิดนี่เสี่ย
จักบาทล่ะ
100 กว่าพุ้นล่ะ
โอ้ บ่มีเงินฮอดปานนั้นแล้ว
เสี่ยก็เอาจักอันสองสามมัดซะ ไปเถอะอยู่เย็น
บ่แล้วถ้าผมเหมาแล้วบัดนี้จะเอาใดไปส่งเขา เขาสิบ่ว่าบ่
ว่า
เอา <laughs> เอาเหมาบ่ได้ซ้ำ <laughs> เอา โอเค อันไหนเอาคิดว่าที่แบ่งให้ผมได้ ผมเอาส่ำนั้นละ เอา
จ้า จ้า จ้า
มัดจักบาท
10 บาทค่ะ
มัดละ 10 บาท งั้นเอา 15 บาท เอาจักมัดเคิ่งเด้อ <laughs> อันนี้เป็น 100 เออ 10 บาทเหรอ เอา อันนี้ก็เป็น 100 เนี่ย ถ้าเอามาอีกมัดหนึ่ง เอาไปทำอาหารกินตอนพรุ่งนี้ เอาไปเลี้ยงลูกค้าด้วย เลี้ยงพนักงานด้วย นี่ 100 แล้ว เอาแบ่งอีกไหม แบ่งได้อีกไหม
ได้ค่ะ
ไหนแบ่งได้อีก แต่ว่าอย่าให้แบ่งหลายจนเขาดะจมเด้ นี่เด้ หมากหยังนี่ ขายบ่นี่ หยังนี่
ปกติขอลำไยค่ะ
เอา อ๋อ
อันนี้เป็นเบาหวานก็เลยให้แกไป
อ๋อ <laughs> กินอะไร ฝรั่งขี้นก
ค่ะ
เอาไม่ใช่ มะระขี้นก
ค่ะ ให้อีกสองมัดค่ะ
สองมัดพอเนาะ เดี๋ยวคนสั่งไว้เขาจะด่าผม
แกมานี่ประจำ
โอเค เป็นเท่าไหร่ 110 บาทไหม อันนี้ 100 120 บาท พอแล้ว พอแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เงินพอบ่ล่ะเนาะ
พวกไอ้ปลาอะไรกันก็เลย
เอา ผมให้ 20,000 เลยบ่ต้องทอน
เอาอยู่บ่
20,000 บ่ต้องทอน
จะกินไปเรียกใส่บ่
เงินของใครเนี่ย
เงินลาวอยู่ เงินกัมพูชาแลกได้อยู่ เออ เงินลาว
สั่งบ่ได้วุ้นเส้น
โอ้ย ไปสั่งเขาเถอะ อย่าไปสั่งเขาเพิ่นเฮ็ดหยัง เพิ่นเฮ็ดหยังไว้ คือสั่งเพิ่น
เขามาอันนั้น อันทหารเฮาเนาะ
เขาเอาหยังทหารเฮาเฮ็ดหยัง เขามาเฮ็ดหยัง
เขามายิงพวกทหารไทยเฮาก่อนเด้
คือฮู้ข่าว ไผบอก ยายคือฮู้
เปิดเจออยู่เมื่อวานนี้ โอ้ย เสียทหารไทยว่าซั่น
ว่า
F-16 ขึ้น
ว่าแล้วว่าจะ F-16 นี่เป็นคือหยัง
จรวด
ว่าจรวด ค่ะ โอ้ F-16
มากับเมืองก็พ่อใหญ่อยู่ อุ้ย โต้ตอบเขาจักเทื่อนั้นมีแต่เขาเฮ็ดเจ้าของ
โอ้โห
พ่อใหญ่กะคักนี่เบิ่ง คันเฮามักการเมืองเนาะ นั่งเขาเป็นผู้
อ๋อ แล้วมันจะเครียด มันจะเครียด อันนี้จ่าย 120 ใช่ไหมเนาะ เอา อย่าให้ทิป ให้ทิป ให้ทิปด้วย ให้ทิปอีก 200 ได้ไหม อ๋อ หมดนี่แล้ว เอา เกินจักบาทปุ๊นี่ เอาให้หมดเลย
ขอบคุณหลายๆ เสี่ย ขอบคุณ
เอา ค่ะ โอเคครับ เอาไปขายของซะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
ค่ะ
ครับ อ่ะ ก็คือแม่แป๊กนี่เป็นแม่บ้านที่ทำอาหารที่สาขาดงลิงใครมาซื้อรถ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่แป๊กทำอาหารให้กิน วันนี้ก็ทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงลูกค้าใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ใครมาซื้อรถได้กินผักบุ้งแน่นอน <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ สาขาดงลิงนะครับ สวัสดีครับ